สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องของคุณแอนอลิชาโสมนัสแห่ง Bangkok Recycling Chain กลุ่มที่ชวนต่อชีวิตใหม่ให้ข้าวของทุกชิ้นไม่กลายเป็นขยะ แพลตฟอร์มของคนไทยมีเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการขยะอยู่มากมาย มีครบแม้กระทั่งข้อมูลและการส่งต่อไปยังปลายทางของขยะทุกประเภท ทั้งยังมีอีกหลายเพจที่พูดถึงเกี่ยวกับปัญหาของขยะ แต่ด้วยการสื่อสารเป็นภาษาไทยทำให้ชาวต่างชาติหรือ expat ที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยนั้นไม่เข้าใจ เพราะด้วยกำแพงของภาษา คุณแอนอลิชาโสมนัส ซึ่งมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติ และอยู่ใน community ของ expat ในกรุงเทพ เข้าใจถึงข้อจำกัดนี้ดี จึงใช้ความเป็น bilingual ของตัวเองให้เป็นประโยชน์ โดยการวางตัวเองเป็นโซ่เชื่อม การรับรู้เพื่อให้ชาว expat ได้จัดการกับขยะได้ง่ายขึ้น
แต่การจัดการขยะของแอนไม่ใช่การส่งต่อไปยังปลายทางที่รับจัดการเพียงอย่างเดียว เพราะตั้งแต่ที่เธอตั้งกลุ่ม Bangkok Recycling Chain ขึ้นมาใน Facebook ข้าวของจากเจ้าของเดิมถูกส่งต่อไปยังเจ้าของใหม่โดยไม่เสียประโยชน์ ด้วยจากความสมัครใจของทั้งผู้ให้และผู้รับไม่ว่าจะเป็นการยกให้หรือว่าให้ยืม ตั้งแต่ของที่มีมูลค่าน้อยอย่างเช่นถุงกระดาษหรือว่าแก้วกาแฟ ไปจนถึงของที่มีมูลค่ามากอย่างเตารีด เครื่องชงกาแฟ เครื่องปริ้นท์หรือว่าจะเป็นวีลแชร์ที่เจ้าของเดิมอาจจะไม่ต้องการใช้ประโยชน์แล้ว สามารถนำเอาไปให้เจ้าของใหม่ได้นำไปใช้ประโยชน์อย่างไม่เสียเปล่าครับ
เท่าที่ทำมา 2 ปีกว่า เราเริ่ม save ของจากการถูกส่งไปยังฟิลแลนด์ได้มากกว่า 3,000 ชิ้น นับเป็นแสนชิ้นได้แล้ว นับตั้งแต่เธอเริ่มทำเพจในช่วงที่โควิดระบาด จนในตอนนี้มีสมาชิกในกลุ่มมากกว่า 5,000 คน การส่งต่อขยะรีไซเคิลได้ไปสู่ปลายทางอย่างถูกต้อง ได้ขยับตัวมาสู่โลกจริงด้วยอีเวนต์ต่างๆ ที่แอนจัดขึ้น ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดสายกรีน กิจกรรม Clothing Swaps เพื่อแลกเปลี่ยนสินค้า และล่าสุดกับการจัดงาน Bangkok Sustainability Fair เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2023 ที่ทุกองค์กรประกอบในงานเน้นความ Eco-friendly อย่างถึงที่สุด โดยมีหัวใจของงานอยู่ที่คำว่า Circular และ Zero Waste
ถุงกระดาษใช้แล้วจำนวนนั้น มีคนทักเข้ามาเพื่อขอไปใช้ต่อหลายคน บางคนนำไปใช้ต่อในธุรกิจ มีคนนึงเป็นครูอนุบาล เขาจะเอาไปทำกิจกรรมคริสต์มาส เป็นถุงของขวัญให้นักเรียน การโพสต์ถุงกระดาษในตอนนั้น เป็นเหมือนการทดสอบเล็กๆ ว่าของที่อยู่ในบ้านคนอื่นนั้นเอาไปใช้ต่อได้ และเมื่อบวกกับการรับรู้ถึงความเข้าใจผิดของชาว expat ที่เธอรู้จัก ที่คิดว่าคนไทยไม่ได้อินกับสิ่งแวดล้อม ทำให้เธออยากจะสื่อสารเรื่องราวเหล่านี้กับพวกเขา เราเห็นเพจของคนไทย เช่น ลุงซาเล้งเอลเมนต์หรือ Greenery ซึ่งเป็นเพจคนไทยที่มีคนตามหลักแสน แต่ expat เขาไม่รู้ เขาอ่านไม่ได้ เขาเลยไม่เห็นกระบวนการรีไซเคิล บางคนไม่รู้ว่ารถซาเล้งมารับซื้อขยะนะ เราพยายามอธิบายคอนเซปต์ซาเล้งเหมือนกัน
ในกลุ่ม expat ที่มาจากโซนตะวันตก ซึ่งเขาจะมีกระบวนการการรีไซเคิลภายในประเทศที่ advanced กว่าเมืองไทย เขาจะปวดหัวมากว่าจะทิ้งของให้ถูกต้องยังไง เขาไม่รู้ว่าจะเข้าถึงข้อมูลยังไง เราเลยพยายามเป็นห่วงโซ่หนึ่งของระบบรีไซเคิลในประเทศไทย ที่ช่วยให้ expat เข้าถึงข้อมูลบริษัทที่รับของไปจัดการต่ออย่าง Trash Lucky Surplus N15 Technology หรือ Recycle Day Thailand ตั้งกลุ่ม Bangkok Recycling Chain สำหรับคนที่สนใจเรื่องนี้ เรามองว่ามันเป็นโซ่แห่งการรีไซเคิลที่จะคอยส่งต่อของเอาเพื่อนทุกคนที่มีถุงกระดาษมาจับคู่กับธุรกิจหรือใครก็ตามใน community ที่สามารถเอาไปใช้ต่อได้ มันได้สร้าง Impact ที่น่าสนใจมาก จนทำให้ community นี้เติบโตและทุกคนต่างได้ประโยชน์จากข้าวของที่หมุนเวียนส่งต่อกัน ด้วยกติกาที่ง่ายและชวนขยายต่อไปถึงคนทุกกลุ่ม
วันนี้เราจะพูดเรื่องของคุณอลิสา โสมนัสแห่ง Bangkok Recycling Chain กลุ่มที่ชวนต่อชีวิตใหม่ให้ข้าวของทุกชิ้นไม่ให้กลายเป็นขยะค่ะ ถึงแม้เราจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักในการสื่อสารกันในกลุ่ม แต่ Bangkok Recycling Chain นะคะ ไม่ได้จำกัดเฉพาะสมาชิกกลุ่มของชาว Expat เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามที่สามารถสื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษได้ ก็สามารถเข้าร่วมได้ทุกเวลา สมาชิกกลุ่มชาวกรีนกลุ่มนี้นะคะ จึงมีชาวต่างชาติและคนไทยเป็นสมาชิกอยู่จำนวนอยู่ครึ่งต่อครึ่ง จากนั้นมันมาไม่ได้เป็นแค่ถุงกระดาษแล้วค่ะ แอนตั้งคอนเซ็ปต์ว่าเป็นอะไรก็ได้ที่สามารถเอาไปใช้ต่อได้ เพื่อ save ของเหล่านี้นะคะไม่ให้ไปเป็น landfill ให้ได้มากที่สุด ภาชนะใส่อาหารที่ล้างสะอาดแล้วครูก็สามารถเอาไปใช้ทำกิจกรรมกับเด็กๆได้ค่ะ หรือว่าเอาไปปลูกป่าปลูกต้นไม้ได้ กลุ่มเราโตไวมากค่ะ 2 ปีมีสมาชิกอยู่ตั้ง 5,000 คนนะคะ ตอนนี้เกือบ 6,000 แล้ว แอนเล่าว่า community ของ expat จะย้ายบ้านบ่อยนะคะ บางคนอยู่เมืองไทยแค่ 2 ปีก็ย้าย คนกลุ่มนี้นะคะ จึงจะโละของบ่อย บางอย่างแม่บ้านก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรค่ะ
โดยของที่จะมาโพสต์นะคะ จะมีทั้งแบบ give away หรือว่าที่จะให้ยืมก็ได้แล้วแต่สมัครใจค่ะ ถ้าจะซื้อขายกันเงินนั้นก็จะมาเข้า charity หรือว่าถ้าต้องการอะไรก็สามารถโพสต์เป็น looking for ได้ค่ะ แล้วถ้ามูลนิธิต่างๆ เช่น ปันกันต้องการกระเป๋าหรือว่าเสื้อผ้าที่ไปขายหรือว่าก็มาโพสต์บอกได้ แล้วเราก็จะทำการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับ recycle หรือว่าบริจาคว่าทำได้ที่ไหน เราเห็นความใจดีของคนที่เกิดขึ้นในกลุ่มนี้ค่ะ บางทีของแพงที่ใช้งานได้อยู่แบบ เช่นเตารีดเขาก็จะโพสต์ give away เราก็ยังเคยได้ไอซ์สเก็ตกลุ่มนี้นะคะ บางทีเราไม่ต้องซื้ออะไรเลย ครั้งหนึ่งอยากได้ coffee place อยากซื้อต่อจากคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆ ก็มีคนยกให้ค่ะ หรือกระเป๋าเดินทางที่แตกแล้วบางคนเอาไปเป็นของตกแต่งหรือว่าเอาไปซ่อมแล้วก็เอามาใช้ต่อได้ค่ะ